สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ราชประสงค์แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่สวนลุมพินีนะครับ เริ่มสตาร์ทตรงนี้เลยนะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ช่วงนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่ว่าฝนก็ยังไม่ตกนะครับ ก็มาดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้หลังจากเริ่มสตาร์ทมาจาก อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ก็วิ่งตรงนี้เลยนะฮะช่วงนี้เป็น ช่วงวิ่งบนถนนนะครับ ราชวิถีมุ่งหน้าจะไป นั่นแหละดินแดง รัชดาพระรามเก้าไปทางนั้นเลยนะครับ แต่ว่า สำหรับคลิปนี้แอดมินจะเลาะไปทาง ประตูน้ำราชประสงค์นะฮะซึ่งจะไปสิ้นสุดที่สวนลุมพินีคาดไว้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างนั้น ตรงนี้ก็ยังอยู่ช่วงอนุสาวรีย์มา ที่จะเลี้ยวที่จริงเขาไม่ให้เลี้ยวไอ้ใต้สะพานนะครับ ตรงนี้ก็จะแอดมินก็จะ มาเลี้ยวตรงนี้แหละทางกลับ ที่จริงแต่ก่อนหน้านี้เขาให้สามารถเลี้ยวได้นะครับ ตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ถ้าเลี้ยวก็จะ เหมือนว่าจะโดนใบสั่งก็แอดมินก็เลยต้องมาเลี้ยวตรง ช่วงนี้แหละนะครับ ช่วง เขาเรียกว่าวิภาวดีนะตรงนี้หรือว่าดินแดงสามเหลี่ยมดินแดงประมาณนั้น หลังจากเลี้ยวกลับมานะครับ เราก็มาดู ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนว่าจะ เงียบๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงหลังสงกรานต์แหละนะฮะตรงนี้ แอดมินก็เพิ่งได้ขับรถ มาตระเวนเลาะดู ว่าจะ เป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะก็แต่ก็มีการเริ่มการทำงานกันแล้วนะครับ ตรงนี้ ดูบรรยากาศกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับที่จะมุ่งสู่ ประตูน้ำนะครับ ตรงนี้เลี้ยวขวาเนี่ยอยู่เข้าสู่ถนนราชปรารภนะครับ ตรงนี้ ถนนราชปรารภแล้วก็ถ้าเป็นทางด้านขวามือนี่มีทาง ที่จะเข้าไป รางน้ำนะครับ แต่ว่ารางน้ำเขาไม่ได้ให้เข้านะ ตรงนี้เขาจะต้องเป็นวันเวนะตรงนี้ก็จะต้อง เข้าไปทางโน้นเลยนะครับพญาไท อีกเส้นหนึ่งนี้ตรงนี้ถ้าเป็นแนวทาง รถไฟสายสีส้มนะครับกำลังก่อสร้างกันอยู่นะฮะตรงนี้เป็นใต้ เขาจะสร้างใต้ดินมาเรื่อยๆแหละนะฮะบนถนนราชปรารภ ก็มีความคืบหน้าพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็ดูกันมาเรื่อยๆ ตรงนี้ เข้าสู่ แถวแถว ศรีอยุธยานะฮะตรงนี้ เนี่ยเลี้ยวขวาเป็นศรีอยุธยา ถ้าซ้ายก็จตุรทิศนะฮะตรงนี้ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ในเส้นนี้ เส้นนี้นี่จะเป็นแหล่งนะครับเขาเรียกว่าแหล่ง อาคารสูงคอนโดโรงแรมนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือศูนย์การค้าบ้างโรงแรมบ้าง คอนโดมิเนียมบ้างอะไร ไอ้ตึกแถวหรือว่าอาคารมันจะไม่มีแล้วฮะจะลดน้อย ลงมากๆเลยนะครับสำหรับเส้นนี้เพราะว่าถือว่าเป็นถนนสายเศรษฐกิจ กันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ย รถก็ค่อนข้างจะติดนิดนึงนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่ว่านะแหล่ง เศรษฐกิจแหล่งความเจริญแหล่งศูนย์การค้าเนี่ยรถราก็ขวักไขว่ ก็ คงจะขยับเขยื้อนไปเรื่อยๆ ไม่ได้ไปแบบอย่างรวดเร็วเหมือนบางแห่งนะฮะตรงนี้ก็ดูกันมาเรื่อยๆแหละ ก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะถนนราชปรารภ ทางด้านขวามือนะศูนย์การค้าอินทรานะฮะตรงนี้ โรงแรมอินทราด้วยนะฮะแต่ก่อนเหมือนว่าจะมีห้างพาต้าด้วยหรือเปล่าอันนี้คาดว่า อยู่ชั้นล่างๆนะมีโรงหนังมีอะไรคลิปหมด อันนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์การค้า ที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้ใบหยกหนึ่งใบหยกสองก็อยู่แถวๆนี้แหละนะครับ ส่วนฝั่ง ทางด้าน ซ้ายมือก็จะเป็นศูนย์การค้าเหมือนกัน แล้วก็โรงแรมด้วยนะฮะตรงนี้เกิด สร้างใหม่เนี่ยคึกคักเลยทีเดียวแหละนะครับ ดูถึงตรงนี้ก็เข้าสู่ย่านประตูน้ำ ขวามือก็จะมีเหมือนว่าจะมีโครงการเนี่ย สังกะสีล้อมรอบ หลังจากตรงนี้ก็ แยกประตูน้ำ ก็ทะลุมาเลยนะฮะตรงนี้โอ้นักท่องเที่ยวเยอะและก็หนานแน่นเลยทีเดียวนะ อันนี้เข้าสู่ถนนราชดำริ ก็คือศูนย์การค้าราชประสงค์นะครับ ตรงนี้เห็นจาก แวบๆเนี่ยลูกค้าเนี่ยคึกคักมาตั้งแต่ประตูน้ำมาเลยนะฮะตรงนั้นศูนย์การค้าอินทรา ก็เดินมาจนถึงนี่แหละราชประสงค์นะฮะตรงนี้ เนี่ย ถือว่าเป็นแหล่งแลนด์มาร์คหรือว่าแหล่งเศรษฐกิจ ที่ยิ่งใหญ่ และถือเป็นแหล่งที่มีนักท่องเที่ยว มา ท่องเที่ยวกันเยอะมากนะครับ ช่วงราชประสงค์สยามแถวๆนี้มันใกล้กันฮะเพลินจิต แถวนี้ เนี่ยจะเห็นจาก การทำตึกทำอาคารทำศูนย์การค้าก็ ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะขนาดใหญ่แล้วก็รองรับ ลูกค้านะครับต่างชาติบ้างในประเทศบ้าง โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะชะลอนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นแยกราชประสงค์นะตรงนี้ เซ็นทรัลเวิลด์ แยกราชประสงค์ ตรงนี้แล้วติดนิดนึงนะครับ ข้างบนก็เป็นพวกสกายวอล์กอะไรแหละ เดินกันสนุกสนานกันเลยแหละ ครับ ก็อยู่ตรงนี้ ก็ถึงนี่แหละนะครับ ถนนราชดำริเลยสี่แยกราชประสงค์มาก็จะ เน้นหนักนะครับ โดยเฉพาะทางด้านฝั่งทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นใน เน้นหนักทางเรื่องคอนโดมิเนียม โรงแรม แล้วก็ศูนย์การค้าบ้างนะฮะตรงนี้ก็จะเห็นจากตึกหรูหรากันเลยทีเดียวสวยงามมากนะครับ โอเคครับดูกันมาเรื่อยๆ บนถนนราชดำรินะฮะถ้าจะมุ่งหน้าไปสิ้นสุดนะฮะตรงที่แอดมินกะไว้ก็คือสวนลุมแต่ตรงนี้ยังไม่ถึงนะก็ ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศ ตึกรานระฟ้า ในเรื่องราวนะเนี่ย ของคอนโด โรงแรมแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งของ แอดมินมองว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งของคนรวยกันนะครับ ตรงนี้ไฮโซกันค่อนข้างที่จะมากัน เยอะนะครับ ก็ มีรถตู้เนี่ยรถตู้รถ เมื่อสักครู่รถโดยสารพวกแท็กซี่เขาก็มาจอดรอ ลูกค้า เนี่ยตรงนี้ เป็นรถ มาจอดรอลูกค้าต่างชาตินะครับ ที่ว่าเป็นพวกนักบรรดานักท่องเที่ยวนะฮะที่จะ มาพักอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าเป็นแหล่งที่พัก แล้วก็จะรอนั่นด้วยนะครับ รอ ผู้โดยสารที่ลงจากสถานีรถไฟ BTS นะครับ ตรงนี้ โอเคครับก็ มาเรื่อยๆแหละนะ ตรงนี้ก็ เป็นแหล่ง ตึกสูงโดยสิ้นเชิงนะครับ ไม่มีอาคารพาณิชย์หรือว่า ตึกแถวให้เห็นกันเลยนะครับ ในย่านนี้ สำหรับ ตรงนี้แอดมินก็จะถึงแยกตรงนี้เขาเรียกแยกสารสินนะครับ ตรงนี้เนี่ยรถติดนิดหนึ่งเนี่ยตรงชะลอตูดคันสีกระบะสีขาวนี่ฮะ อันนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้ก็ ผ่านแยกสารสินก็ ถึงสวนลุมพินีนะครับ ตรงนี้สวนลุมพินี ครับคลิปบรรยากาศการเดินทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ผ่านประตูน้ำราชประสงค์มาสิ้นสุด สวนลุมพินีก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำคัญที่สุดขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์ โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ